สวัสดีนะคะพี่น้อง วันนี้ Yaisom กับมาเลาะมาป้วนเปี้ยนในสวนคือเก่าเนาะ สวนผักสวนน้อยกะ ล้อมสวนลิ้นลิ้นจี้นำพี่น้อง สายพีอีโดน Yaisom ซับหญ้าเนาะ ก็เลยขาดน้ำกับพุ่งใส่ต้นพริกนี่แหละพี่น้อง อันนี้คือพริก Yaisom ที่เพาะด้วยเมล็ด เพาะเองพี่น้องระบบสายน้ำหยด กะหิวรด น้ำเนาะใช้บัวรดน้ำนะรดแต่ละมือ บางมือเมื่อยหลายกะบ่ได้รดพี่น้องพอให้เขาได้เปียกชุ่มชื้นน้ำล้างใบน้ำ หมอกน้ำค้างเนาะเชื้อโรคเชื้อรา แตงไทยพี่น้องนี่เกิดเองจากขี้งัวเนี่ย ช่วง Yaisom เอา ปุ๋ยขี้งัวเนาะ มาลองพื้นนะเกิดเองพี่น้อง ต้นเดียวแตกแขนงเต็มเลย ก็ติดลูกอยู่พี่น้องแล้วก็มีหยังมากัดกินก็ <laughs> บ่ บ่นูก็ ยัดหนูอะไรเนาะ แตกแขนงเต็มเลยพี่น้องกำลังแตกลูกน้อยๆก็หลาย ก็พอได้กินเนาะเฮาก็ บ่ได้ดูแลจริงจังอะไรมากมาย ได้กินก็ได้กินพี่น้องบ่ได้กินก็ปล่อย ให้หนูกินน้ำนั่นแหละ ปลูกไว้กินเองอันนี้เกิดเองอันนี้ ผลพลอยได้ต้นเดียวเต็มเลยพี่น้อง ลูกเขาก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ ยอดเขาเบิ่งพี่น้องนะ ลูกน้อยๆกันหลาย นี่ ยอดเขากำลังลามไปพี่น้อง ยอดสวยๆเลย ฝั่งนี้ก็มีพี่น้องงามคือกัน ไปฝั่งนั่นนำฝั่งนี้นำเนาะซ้ายขวาแตงไทย จักสิได้เรือกินจากลูกเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ว่ากัน พริก Yaisom กระเด็ดใบไป รอบหลังนี้ก็ ซองคู่ทางใหญ่เลยพี่น้องเลย งามใบ เพราะว่า Yaisom เน้นน้ำมักลายเกินไปใส่ลายแล้วก็ ใส่บ่อยครั้งเนาะ บางต้น Yaisom กับโบเด็ดพี่น้อง พริกก็มีหลายพันเนาะของบ้านไร่ส่งมา อันนี้น่าสิเป็นพริก พริกหยวกนะพี่น้อง พริกหวานพริกหยวก ใบเขา ปล่อยน้ำพี่น้องแล้วก็เด็ดใบน้ำ ส่วนแตงไทยด้านนี้ก็ Yaisom ปลูกเองอันนี้ บ่แม่น Yaisom เนาะ ไทยเฮือนเพิ่นปลูก <laughs> กำลังติดลูกคือกันพี่น้องนี่ปลูกเองเนี่ย แต่ว่าต้นลายเกินเนาะ ก็เลยญาติกันขึ้น มุ่งกันไปทั่วเลยพี่น้องไง คึมคึมอยู่ ปลูกง่ายอยู่แตงไทยกะ ถั่วลิสงก็มีพี่น้องขึ้นน้ำกันนั่นแหละ เพราะว่า เม็ดเขาเนาะหล่นลงกะ เกิดมาก็ปล่อยไป มีแต่อันจะกินเพิ่นละปลูกอัดอัดกันพี่น้องเลย กำลังติดลูก นี่ สงสัยหนูมาลักกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยสิรอดให้ Yaisom กินอยู่บ่ ส่วนแตงโมเสือ ยันบ่สู้แตงไทยแล้วพี่น้อง เพราะว่าแตงไทยเยอะกว่า เครือแตงไทยคุมเบิดแตงโมค่ะไม่ค่อยเห็นแล้วงานนี้ นี่กำลังเกิดลูกเล็กๆเยอะเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้ปลูกเองอันนี้นะ บ่แม่นเกิดเองนี่พี่น้องด้านนี้ แต่ละมื้อก็มาเลาะเบิ่งนี่แหละพี่น้อง ความสุขเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆ